กุ้งแก้วแช่น้ำปลา แล้วก็ส้มตำแซ่บๆจ้า กรอบ อร่อยมากเลยค่ะ อืม ละมุน อร่อย ค่ะทุกคนตุ้ยกำลังจะทำกุ้งแก้วแช่น้ำปลานะคะ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการล้างกุ้งนะคะ กุ้งสดนี้ตุ้ยล้างแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ตุ้ยก็จะใส่แป้งมันลงไป หนึ่งช้อน ตามด้วยไข่ขาวนะคะ เอาแต่ไข่ขาว ไข่แดงเก็บเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วก็คลุกแป้งให้เข้ากันนะคะ คลุกแป้งให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปหมักกับกุ้งเลย กุ้งสดนะคะ กุ้งนี้ตุ้ยล้างมาแล้วรอบนึงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตุ้ยจะเอาไปแช่ตู้เย็น สามสิบ นาทีนะคะ ค่ะ หลังจากแช่ตู้เย็นไว้ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ก็เอามาล้างออกอีกทีนะคะ ให้สะอาดเลยนะคะ ล้างให้สะอาดเลย นี่นะคะ เอาแบบไม่มีแป้งนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ หลังจากล้างสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการดองน้ำปลากันนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อน น้ำปลานะคะ กะเอาให้ทั่วกุ้งนะคะ ให้ท่วมกุ้ง ผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ราดไปบนกุ้งเลยนะคะ ราดให้ท่วมกุ้งเลย หมักเอาไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะทุกพามาชิมส้มตำนะคะ แล้วก็กุ้งแก้วแช่น้ำปลานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ครั้งแรกนะคะที่ได้กิน กุ้งที่เสียบไม้มาอย่างนี้เขาเสียบมาที่ตั้งแต่ขายแล้วนะคะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ตุ้ยก็ไม่ได้เอาออกนะคะ ไว้อย่างนี้เลย นี่นะคะน่ากินมากๆเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ ที่จะได้กินแบบนี้ แล้วก็ส้มตำด้วย กินกับส้มตำนะคะ หรือว่าจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้นะคะ แต่วันนี้ตุ้ยทำกินกับส้มตำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กุ้งแก้วแช่น้ำปลา แล้วก็ส้มตำแซ่บๆจ้า แล้วก็มีมะเขือไข่เต่านะคะ มะเขือเปราะมีลิ้นฟ้านะคะ เอาไปย่างแล้วนะคะ ลิ้นฟ้าย่าง ก็มีผักนะคะ ผักอะไรไม่รู้ <laughs> แล้วก็กระถินค่ะ เม็ดกระถินอ่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาชิมกุ้งแก้วกันเลยนะคะ กุ้งแก้วแช่น้ำปลา ครั้งแรกนะคะ ที่ตุ้ยเคยได้กินอืม กรอบ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย ค่ะ วันนี้ตุ้ยก็นั่งกินคนเดียวนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกสาวไม่ขอออกหน้ากล้องนะคะ ส้มตำฝีมือลูกสาวนะคะ น้องตำลิ้นฟ้าอืม อร่อยเข้ากันมากกับส้มตำเลยค่ะ อืม เผ็ดเผ็ดมากๆ เผ็ดจนแสบปาก ไม่ไหว ค่ะ เผ็ดจนพูดไม่ออก วันนี้แซ่บมาก แซ่บจนพูดไม่ออกจนน้ำตาไหล เพราะเผ็ด ค่ะทุกคน แก้เผ็ดนะคะ ได้ขนมเปี๊ยะมานะคะ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วฝอยทองไข่เค็มนะคะ เดี๋ยวมาแกะให้ดูเลยนะคะ ไส้นี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ได้ที่จะได้กินนะคะ ค่ะทุกคนคะ เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ ตอนที่กำลังตัดขนมเปี๊ยะนะคะ แบตหมดนะคะ เราไม่ได้ดูว่ากล้องแบตหมดนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะชิมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เมื่อกี้แบตหมดนะคะ เราไม่ได้ดูว่ากล้องแบตหมด ก็เลยนั่งนั่งทานไปแล้วก็คุยไปกับกล้องที่แบตหมดนะคะ โชคดีที่ว่ายังเช็คอยู่ นี่นะคะ ขนมเปี๊ยะไส้ถั่วไข่เค็มฝอยทอง เห็นเลยนะคะ สีแดงๆนี่ก็เป็นไข่เค็มนะคะ แล้วเดี๋ยวตุ้ยจะมาชิมให้ดูนะคะ หรือว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ชิมไปแล้วนะคะ โชคดีนะคะที่เช็คแบตเตอรี่เมื่อกี้นะคะ นี่ หน้าตานะคะ ปอเปี๊ยะไข่เค็มฝอยทอง ไส้ถั่วนะคะ อืม อร่อยค่ะ รสชาติอร่อยมาก มันจะมีความมันๆของไข่แดงนะคะ รสชาติมันจะมีความมันนิดนึงของไข่แดงนะคะ ไข่เค็มแดง แล้วก็ออกหวานนิดนึงไม่หวานมากนะคะ รสชาติเข้ากันเลยค่ะ กลมกล่อมมาก อืม ละมุน อร่อยก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ วันนี้ก็พามาแซ่บด้วยกันนะคะ ทั้งส้มตำกุ้งแก้วแช่น้ำปลานะคะ กรอบอร่อยมากๆเลย แล้วก็ปิดท้ายแก้เผ็ดด้วยขนมเปี๊ยะไส้ทะลักนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย